ไนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไนท์เอารถมาโชว์ในงานออโต้ซาลอน
ครับ
เอารถมาเข้าที่ฮอเนี่ยก่อนงานไม่ถึงวันนะเอาเข้ามาตอนกลางคืน
ใช่ครับไม่ถึงวัน ใช่ครับ
วันรุ่งขึ้นก็คือเป็นวันแรกของงานเลย
ใช่ครับ
นี่ผมโทรไปปลุกไนท์เลยฮะเนี่ย
<laughs> นิดนึงครับ
บอกว่ากำลังนอนอยู่เลย คันนี้ตอนได้มาสภาพเป็นยังไงครับ
ก็สภาพก็คือรถโรงเรียนเลยอะครับ สีเดิมอะไรเดิมแล้วสภาพก็คือเก่าเก่ามาก แต่ว่าก็ยังพอขับได้
แล้วทำไมเลือกเล่นกับ Isuzu Buddy ครับ
คืออย่างนี้ฮะ ตอนแรกกับผมก็ชอบนะบัดดี้อยากจะเอามาทำแคมป์เพราะว่าภายในมันใหญ่ดี และอย่างรถราคามันก็ไม่แพง
อื
ด้วย แล้วเครื่องมันก็เป็นอีซูซุมังกรทองก็คิดว่ามันน่าจะทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม
ทีเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ถึงกับอยากจะทำอะไรขนาดนั้น จนมาวันหนึงเนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาชื่อพี่เบลชวนชม แกแกไปซื้อรถบัดดี้มา แล้วแกก็เอามาให้ผมทำให้อะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าไหนจัดเลยอะไรก็ได้ทำให้พี่หน่อยเออทำยังไงก็ได้ ผมก็เลยใส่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 ไป พอรถเสร็จปุ๊บแกหมดใจเพราะว่าแกมีครอบครัวหลายคน แกก็เลยอยากไปได้เป็นมอเตอร์โฮมแทน แกก็เลยคันนี้ก็คือสรุปสุดท้ายก็คือผมก็ขายให้ผมเนี่ยแหละครับประมาณนั้น
อ๋อ รับช่วงต่อจากรุ่นพี่มาแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่ชอบกับรถตัวนี้อยู่แล้วนะฮะชอบก็คือตัวรถภายในเนี่ยค่อนข้างกว้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็ชอบเครื่อง
ใช่ครับ แล้วก็รูปลักษณ์มันด้วยด้วยสมัยก่อนเนี่ย เห็นว่ามันเป็นรถโรงเรียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นรถของตำรวจสืบสวนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะจะขับตระเวนตรวจอะไรอย่างเงี้ย ของบัดดี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทรงมันเหลี่ยมดี
อืม
คือผมมาชอบพวกโฟล์ค ที สาม Transporter แต่พอมาดูบัดดี้อ่ะมันแอบว่าถ้าทำแล้วอะแอบดูทรงมันคล้ายๆ ที สาม อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยเออเอาประมาณนี้ดีกว่าตามตามอัตภาพตามงบประมาณไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ที สาม มันก็แพงเนาะ
เฮ้ยพอบอกอย่างนี้มานะ
ครับ
พอนายพูดถึงไอ้โฟล์คทีสามเนี่ย
ครับ
ดูทรงดูเหลี่ยมเนี่ยมุมเนี้ย
ใช่ผมก็ผมก็ไปดูตอนที่ทำอ่ะ
ใกล้เคียงเลยนะคล้ายๆนะ
ผมก็ไปดูจากไอ ที สาม เนี่ยแหละครับพี่แล้วก็มา adapt เอาใส่เจ้าบัดดี้พวกกันชงกันชนพอมาทำเหลี่ยมทำอะไรเพิ่มเออเฮ้ยมันมันคล้าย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 
เฮ้ย
ทีสามเว้ยแต่เอ้ยเราก็ต้องคงแบบว่ามันเป็นอีซูซุเว้ยมันมันไม่ใช่โฟกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เลยนะได้มากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
เหลี่ยมมันแบบคล้ายๆเลยนะ
คล้ายคล้ายใช่ครับ ก็ไปดูจากเมืองนอกกันแหละที่เขาทำโฟล์ทีสามแบบ
เออ
camper van แบบมีเกาะมีนู่นมีนี่มีนั่นมี side เดียวมี roll bar มีกันชนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มา adapt ใส่เอา และอีกอย่างหนึ่งด้วย ตอนแรกอ่ะคันนี้ผมจะทำเป็นออฟโรดขับสี่เลย ซึ่งไอ้บัดดี้อ่ะมันมีคัสซีซึ่งพอวางคานอ่ะมันวางง่าย
อืม
ก็คิดว่าในตอนนั้นก็น่าจะชนพวกเกียร์ออโต้ของโรดิโออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยด้วยมันแบบ
อ่าเรียก
เอ่อเกียร์อยู่ข้างหน้าเนาะมันจะถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเรียกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะทำเป็น
ขับสี่
รถตู้คันแข็งเลย
ใช่ถูกต้องครับแต่ทีเนี้ยก็คืออย่างที่บอก
นะ
คันนี้เริ่มต้นจากพี่เบลคือพี่เบลเขาไม่อยากได้ขับสี่ ผมก็เลยทำเป็นขับสองไป
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้ผมจะทำอีกคันนึงมาเป็นขับสี่แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีไปทำคันอื่นตลอด
โอ้โห
แต่จริงๆเนี่ยอนาคตมันจะเป็น ขับสี่แหละครับ
อนาคตเป็นแน่
ใช่เพราะว่ามันเป็นคัสซีพวกนี้ผมวางคานเองได้อยู่แล้วมันก็มันก็มันก็ไม่ไม่ได้ยากเกินกว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็วางได้
อ่า ทำเองนะ
ทำได้ครับ
โอ้โห
พอดีมีมีช่างทีมงานอยู่
อ๋อ
ครับผม
อ่าพูดถึงสี่คูณสี่ไทยสไตล์หน่อยจริงๆรับงานจริงจังเลยไหมเป็นอู่เลยไหม
ครับ เรียกว่า home garage แล้วกันพี่
อะไรนะ
home garage แล้วกัน ไม่ได้รับงานจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถ้าจะให้ทำก็ได้แต่ก็ให้โทรนัดก่อนโทรคุยกันก่อนว่าเฮ้ยคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงแล้วผมก็อาจจะทำช้านะครับบอกก่อนทำช้าจริงๆเพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อ๋อ อืม <laughs> เฮ้ยแต่ผมชอบ feel นี้นะ
ครับ
โฮมกาลาดนี่เหมือนแบบคนนี่แบบคุยกันถูกคอ
ครับ พอเริ่มต้นน่ะจากทำรถตัวเองนี่แหละไปทำอู่นู้นอู่นี้อู่นั้นมาโอเคทีเนี้ยมันไกลไงเราก็เลยอยากจะทำที่บ้านเองก็เลยสุดท้ายทุกๆคันก็ทำที่บ้านเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ ครับ อืมแต่ถ้าใครเอารถไปทำหรือว่าได้ทำรถใครเนี่ย
ประมาณนี้
แต่ละโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยน่าจะสนุกนะ
ครับทำได้ครับทำได้
เหมือนเจ้าของรถก็น่าจะชอบสไตล์ของเรา
ครับผม
นะน่าจะคุยกันถูกคอ
ประมาณนี้ครับ ครับบัดดี้ไอตัวไอซึ่งไอตัวบัดดี้เองก็มีคนที่เขามาให้ผมทำไปหลายคันแล้วเหมือนกันนะครับพี่เป็นการยกทั้งยกสูงทั้งชุดเกาะทั้งอะไรอย่างเงี้ยหลายคันแล้ว
อ่า อืม
แต่แค่ ยังไม่ถึงกับว่าทำสีทำอะไรทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยกสูงทำเกาะแต่ว่าเกาะทุกคันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคันไป
ตอนแรกเลยที่รุ่นพี่เอามาให้ทำเนี่ย
ครับ
ก่อนที่รุ่นพี่จะหมดใจเนี่ยทำไปได้แค่ไหนแล้วทำอะไรไปบ้าง
ครับ ทั้งคันครับทั้งคันแล้ว
คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ
ใช่ครับ
อ๋อแต่รุ่นพี่ไม่เอาขับสี่แค่นั้น
ทั้งคันแล้ว ใช่
อืมโอ้โหเขาเห็นขนาดนี้ไม่เสียดายมั้งเหรอ
คือคอนเซ็ปต์ของแกต้องการที่จะเอารถเนี้ยพาลูกพาเมียแกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยลูกแกสามคนแล้วเมียแกสองเอ้ยเมียแกหนึ่งคนโทษที
<laughs>
แล้วแกต้องเอาเต็นท์หลังคาไว้ข้างบนสรุปสุดท้ายอ่ะต้องมีลูกคนหนึ่งขึ้นไปนอนกับแกแล้วก็เมียแกก็ถึงจะนอนในรถกับลูกส่วนที่เหลือ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันไม่พอ
ตอนที่รุ่นพี่บอกว่าเฮ้ย หมดใจแล้วไหนคิดว่าไง
เอาครับผมซื้อเอง
เอาเลยเหรอ
<laughs> ก็อยากได้อยู่แล้ว
อ๋ อ
ผมผมขอซื้อผมขอซื้อคือเก็บไว้เองนี่แหละ
Isuzu Buddy นี่มันมีรุ่นย่อยเยอะเหมือนตัวไฮเอ็ดไหม
อืมจริงๆอ่ะต้องเท้าความว่าผมอ่ะไม่ได้ ตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่ได้ศึกษากับ Buddy แบบลึกของแท้อะไรขนาดนั้น
อ่า
จนได้มาทำคันนี้
ครับ
ถ้าเรื่องรุ่นเรื่องปีรุ่นย่อยเนี่ย ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆ เพราะผมไม่ได้ไปลงลึก ผมชอบแค่แบบรูปลักษณ์มัน
อ่า
แล้วเอามา adapt ทุกอย่างให้มัน ถ้ามันใช้งานได้พอ
อ่าอาจจะไม่ได้เล่นลึกขนาดว่าต้องรู้รุ่นรู้ปี
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะรู้สเปคของตัวรถขนาดนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะแต่เอาเป็นว่าเนี่ยถ้า Isuzu Buddy ทรงแบบเนี้ย
ครับ
ปีใกล้ๆเคียงกันเนี้ยนะปีประมาณนี้
ครับ ครับ
นะก็พอจะรู้ว่าเป็นเครื่องอะไร
ครับ ครับ
ช่วงล่างแบบไหน
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่มันก็มีตัวหลังคาสูงกับหลังคาเตี้ยเนี่ยแหละครับ
อืม
ประมาณนี้
แล้วรุ่นนี้เรียกว่าหลังคาสูงหรือหลังคาเตี้ย
หลังคาสูงครับ
อ๋อนี่หลังคาสูงนะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นเครื่องมังกรทองมาทั้งหมดแหละครับ
อืมถ้าหลังคาเตี้ยนี่จะอยู่ประมาณไหนเนี่ย
ใช่ หลังคาเตี้ยก็จะจะเตี้ยเลยครับ ประมาณนี้ แล้วมันก็ขับใครขับพามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นเป็นไฟกลมด้วย แต่มันจะเป็นโฉมแรกมั้งประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ไม่ชัวร์นะครับ
อ่าต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่า
อย่าว่ากัน ใช่ครับ
ไม่ใช่กูอ่า
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
ไม่ใช่กูรู Isuzu Buddy นะ
ครับไม่ใช่กูรู
<laughs> แล้วคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็คันนี้นะครับ ยกสูงครับ ยกสูงขึ้นมา สี่ นิ้ว โดยการยกก็คือ drop แพทุกอย่างลงมาทั้งหมด ก็คือเหมือนชุดยกวีโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขายกสูงกัน ก็คือจะเป็นประมาณเดียวกัน สร้างชุดยกขึ้นมา drop ทุกอย่างลงมาบล็อกทุกอย่างให้มันเข้าที่ ข้างหลังก็ปรับองศาเพลาแหงนขึ้นมานิดนึงให้มันรับอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นถ้าสมมติไม่ปรับองศาเพลาขึ้นมา เพลากระดกอีก ก็อีกเรื่องนี้เพราะรถมันสูงขึ้นเยอะ
อืม
ล้อยางเป็น สองหกห้าเจ็ดห้าสิบห้า ครับ พอยกสูงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาขึ้นโครงเหล็กหลังคา ไอตอนขึ้นโครงเหล็กหลังคาเนี่ยยากที่สุด ว่าเราจะทำยังไงให้มันเข้ากับรถ ไม่ดูให้มันเยอะเลอะเทอะจนเกินไป เริ่มขึ้นกันชนหน้ากันชนหลังก่อน แล้วค่อยขึ้นอย่างอื่นตาม เราก็ยึดแบบจากคล้ายๆแบบพวกโฟล์คทีสามนั่นแหละครับ ผมไปดูมาคันหนึ่งมันใส่เกาะทั้งคันเลย ผมก็เลยเฮ้ยงั้นก็เอาตามประมาณนี้ไป
อืม
ครับผม แต่ก็ adapt ให้มันเข้ากับรถเรานะ มันไม่ได้เหมือนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ดูมันเต็มมากนะ
ครับ ตอนแรกอะข้างหลังอะผมไม่ได้ใส่ แต่ทีเนี้ยมัน
โล่งๆ
มันโล่ง แต่เนี้ยคันอื่นอะผมจะทำเป็นตัวเนี้ยเหล็กย้อยลงมานี่ แล้วขึ้นนี่ แล้วก็มีเหล็กดามขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง
อ๋อ
อ่า คันนี้ <laughs> คันนี้ก็เลยอย่างที่บอกเป็นคันแรก
คุยถึงเรื่องการแปลงเป็นขับสี่
ครับ
ถ้าจะแปลงเป็นขับสี่ไหนจะใช้คานของอะไร
แล้วแต่เราเลือกได้เลยครับ แต่จริงๆผมให้เน้นเพราะรถตู้เนี่ยมันสูง หลังคามันสูง body มันใหญ่อยู่แล้ว ทีเนี้ยถ้าเราฐานล้อมันแคบอ่ะ
อืม
เวลาสูงมากกว่าเดิมอ่ะมันจะเสี่ยงพลิก
ครับ
ผมมองว่าเอาควรเอาคานกว้างๆไว้ก่อน ถ้าเรา save งบ คานซาฟารีไม่ได้แย่ คานซาฟารีนี่แข็งแรงนะ
อืม ครับ
กว้างกว่า วี เอ็กซ์ ด้วยนะ
เครื่องเดิมเกียร์เดิม
เครื่องเดิมเกียร์เดิมเออเครื่องเดิมเกียร์ ดี แม็ก ครับวิ่งทางไกลมันจะเสียงเครื่องมันจะลั่นน้อยลง
ครับ ยังไม่จบนะครับ อี พี นี้เรียกว่า พรีวิวให้ดูกันก่อน ผมรู้สึกว่าภาพและเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากรถจอดอยู่ในฮอลล์เสียงรอบข้างค่อนข้างดังนะครับ อยากจะให้ฟังเสียงเจ้าของรถนะครับ เล่ารายละเอียดการทำรวมถึงพาชมตัวรถรอบๆคันแบบชัดๆอีกทีหนึ่ง ถ้าใครสนใจรถคันนี้จริงๆ เดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี ที่สองนะครับ